ออกหมายจับเสี่ยโจ้ปัตตานีพร้อมพวก บงการลูกเรือขโมยเรือน้ำมันเถื่อนของกลาง ด้านจเรตำรวจแห่งชาติ เผยเตรียมเร่งดำเนินการออกหมายแดงไล่ล่าตัวมั่นใจจับได้แน่พร้อมท้าให้มอบตัวสู้คดีหากคิดว่าถูกกลั่นแกล้ง
เมื่อวานนี้ครับ ทาง กองบังคับการปราบปรามนะครับ ได้ ยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายตรวจค้นเพื่อจับกุมตัวผู้ต้องหา และก็รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจำนวน 13 จุด นะครับในเขตจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาคร สงขลาและปัตตานีนะครับก็ปรากฏว่าจากการสืบสวนเราจากการตรวจค้นนะครับเราพบพยานหลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องถึงตัวผู้กระทำผิด ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับว่าการสั่งการในกระบวนการเอาเรือหลบหนีนั้นเราพบหลักฐาน บ่งชี้นะครับแล้วว่านาย เสยโจ้กับพวกนะครับเป็นผู้สั่งการที่จะให้กลุ่มผู้ต้องหาเดิมที่เฝ้าเรืออยู่แล้วเรือหลบหนีไปนะครับ กลุ่มบุคคลที่ถูกกล่าวหานะครับก็จะมีทั้งตัวเสี่ยโจ้ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็มีลูกน้องคนสนิท2คน รวมทั้งฝ่ายธุรการที่อยู่ในออฟฟิศซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นทั้งเรื่องของการสั่งการเรื่องของการเงินนะครับก็ศาลอาญาได้ออกหมายจับผู้ต้องหา3รายส่วนอีก3รายนั้นเนี่ย
ที่มีหน้าที่แตกต่างกันไปคนหนึ่งก็ทำเรื่องการเงินอีกคนก็ทำในเรื่องของการประสานไปทางเรือนะครับ มันเป็นลักษณะของขบวนการนะเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราถึงขอหมาย และผลจากการขอหมายก็ทำให้เราเจอพยานหลักฐานต่างๆเรามีพยานหลักฐานพอสมควรนะครับจะไปบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ส่วนไหนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไหมเนี่ยถ้าพยานหลักฐานไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยเกิดความเสียหายนะผมขอให้เกิดความชัดเจนแล้วผมก็จะมาแถลงข่าวให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ ประมาณ36ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็36บวก9ก็ ลองคิดดูมันคุ้มไหมที่ทำอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยนะครับเมื่อเช้าผมไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้กำลังใจนะครับและท่านก็ขอให้ดำเนินการให้เต็มที่นะครับพบใครที่เกี่ยวข้องพบใครที่มีพยานหลักฐานชัดเจนก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้นครับ
อยากสอบ
ก็เป็นทีมของกลุ่มผู้ต้องหานั่นแหละที่วางกันนะครับ ยังไม่มีไปแตะ กับเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ก็อย่างที่ท่านประธานว่าก็คือถ้ามีแตะเนี่ย รับประกันว่าเต็มที่แน่นอนนะครับไม่มีเว้นใครไว้ครับขอให้มีพยานหลักฐานหรืออะไรที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการเต็มที่ครับ ประมาณ9 ล้านบาทนะครับที่หายไปนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าผมว่าการทำอย่างเงี้ยของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องเนี่ย ทำให้เราออกหมายจับเพิ่มไปทั้งหมด เกือบ20 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นการกระทำความผิดอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ความเสียหายก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาถูกติดคุกดำเนินคดีเนี่ยก็จะต้องโดนยาวขึ้นไปอีกนะครับทั้งหัวหน้าและลูกน้องนะครับซึ่ง ผมมองว่าการทำครั้งนี้มันก็ ไม่คุ้มหรอกที่เขามาทำอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางผู้บัญชาและทีมงานทั้งหมดก็จะดำเนินคดีอย่างเต็มที่2กลุ่มก็คือกลุ่มของสาชัยหรือโจ้ใช่ไหมครับ
สองกลุ่มมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่เรือหายไหมครับตอนนี้พบหลักฐานเนี่ย
กลุ่ม ตอนนี้ก็มอง เบื้องต้นนะก็คือมองว่าสามลำจะเป็นของสาชัยซึ่งสาชัยเป็นผู้บงการในการ ลักเรือของกลางไปลักเรือของกลางและน้ำมันไปครับ